พัฒนาก้าวไกลทั่วในท้องถิ่น
ตำบลบ้านหม้อตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 6.9 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 6 หมู่บ้านประกอบด้วย หมู่ 1 บ้านไร่ หมู่ 2 บ้านไร่พะเนียด หมู่ 3 บ้านเมืองทะโมน หมู่ 4 บ้านหลุมดิน หมู่ 5 บ้านโคกมะกรูด หมู่ 6 บ้านร่วมพัฒนา มีครัวเรือนทั้งสิ้น 3,204 ครัวเรือน ประชากร 7,451 คน แยกเป็นชาย 3,447 คน เป็นหญิง 4,004 คน แบ่งโครงสร้างทางสังคมเป็น2ลักษณะ อันประกอบด้วย ลักษณะสังคมเมือง และลักษณะสังคมชนบท ตำบลบ้านหม้อยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อปี 2540 ปัจจุบันมีนายธีรศักดิ์พานิชวิทย์ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ นายภูริศแสงวนิช และนางสุภาพรจิรานิชกุลดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายบุญธรรมนวธนพงศ์ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 12 คนจาก 6 หมู่บ้าน
ทุกปัญหาแก้ไข ให้ท้องถิ่นของไทยเข้มแข็ง
โครงสร้างด้านการบริหารงานภายในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อประกอบด้วย สำนักปลัด ส่วนการศึกษา ส่วนการคลัง ส่วนโยธา และส่วนสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ ชุมชนสะอาดสิ่งแวดล้อมดี ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เข้าถึงระบบสุขภาพชุมชน พัฒนาทักษะการศึกษา ครัวเรือนอยู่แบบวิถีไทย ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ได้มุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารใน 4 มิติหลักประกอบด้วย บทบาทผู้บริหาร มีการกำหนดภารกิจรับผิดชอบที่ชัดเจน โดยนายภูริศแสงวนิช รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนที่ 1 รับผิดชอบงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางสุภาพรจิรานิชกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนที่ 2 รับผิดชอบส่วนการศึกษา ศิลปะวัฒนธรรม กีฬาและสวัสดิการสังคม นายบุญธรรม นวธนพงศ์เลขานุการรับผิดชอบส่วนการคลัง บทบาทองค์การบริหารส่วนตำบลและหน่วยงานราชการในพื้นที่ ได้ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ เช่น การทำปุ๋ยชีวภาพ เพื่อลดรายจ่ายให้แก่คนในชุมชน บทบาทองค์การบริหารส่วนตำบลกับประชาชนมี2ภารกิจหลัก ได้แก่ การจัดประชาคมระดับหมู่บ้าน และตำบลเพื่อรับฟังความคิดเห็น และจัดให้มีการทำงานร่วมกันของประชาชน โดยการประสานผ่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล นอกจากนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ยังมีการขับเคลื่อนการพัฒนาภายใต้บทบาทขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อในด้านต่างๆ เช่น ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อได้รับการถ่ายโอนสถานีอนามัยเข้ามาอยู่ในความรับผิดชอบ มีการเน้นดำเนินการในด้านสาธารณสุข และจัดทำโครงการตรวจสุขภาพ คัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดันโลหิตและไขมันในเส้นเลือด รวมทั้งติดตามอาการผู้ป่วยเรื้อรังอย่างสม่ำเสมอ และส่งเสริมการป้องกันและรักษาโรคทั่วไปให้แก่ประชาชน มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่า ร่วมกับวัดเสาธงเรียง ซึ่งอยู่ในพื้นที่เพื่อนำเงินจัดซื้อเครื่องมือ บริการทางด้านทันตกรรม ส่วนด้านสิ่งแวดล้อม ได้จัดบุคลากรปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดท่อระบายน้ำและจัดเก็บขยะเพื่อสุขอนามัยที่ดีของคนในชุมชน ด้านการศึกษา ได้จัดการศึกษาใน3มิติ โดยมิติแรกเป็นการส่งเสริมการศึกษาในระบบ คือกำหนดให้เยาวชนในพื้นที่สามารถเรียนเสริมในวันหยุดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจากบุคลากรที่องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้จัดหา มิติที่2มีการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้เข้าถึงสิ่งที่อยากเรียนรู้ ซึ่งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นผู้จัดหาวิทยากร และมิติที่3คือศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน โดยกศน.เป็นตัวหนุนเสริมการศึกษานอกระบบให้ประชาชนที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับสามารถเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ได้ ด้านการรักษาความปลอดภัย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อได้จัดให้มีศูนย์อปพร.เพื่อป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อยังมี4องค์กรหลักที่ร่วมส่งเสริมและเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนต่อการพัฒนาตำบล ได้แก่ ชมรมผู้สูงอายุมีกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะเพื่อพัฒนาสังคม องค์กรสตรีมีบทบาทในการจัดกิจกรรมลดละเลิกอบายมุข ชมรมอสม.มีบทบาทในการรณรงค์และส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนร่วมกับสถานีอนามัย ศูนย์พัฒนาครอบครัวมีบทบาทในการเสริมสร้างความรักความใกล้ชิดของคนในครอบครัว สู่การปลูกฝังและสร้างพฤติกรรมการอยู่อย่างวิถีไทย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ถึงแม้จะเป็นชุมชนที่มีวิถีสองลักษณะ กลึงเมืองกลึงชนบท เป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนในชุมชนเกิดการมีส่วนร่วม หรืออยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล แต่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อมีความเชื่อว่า องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นของประชาชน การที่จะคิดจะทำในทุกขั้นตอนจะต้องยืนอยู่บนความต้องการของประชาชนเป็นสำคัญ
พัฒนาก้าวไกลทั่วในท้องถิ่น ทุกชีวิตร่มเย็นสมบูรณ์ทั่วกัน นั่นคือจุดมุ่งหมายเรานั้น ท้องถิ่นไทยเจริญก้าวไกลขึ้นมา ทั่วถิ่นแคว้นแดนไทยไม่หยุดพัฒนา ชาวประชา